ไม้จ้ะพี่น้อง เตรียมของพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝนกระตกแสะๆอยู่พี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆกินกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ค่ะ ก็จะมาใส่ผักนะคะ แล้วก็เห็ด บวบพี่น้อง หรือบักงูเหี่ยวหั่นล่ะพี่น้องค่ะ สต๊อก สุกแล้วพี่น้องก็มาใส่ผักค่ะพี่น้องค่ะ ชะอม ใบแมงลัก ผักกะแยงค่ะพี่น้อง โอ้ย ของแซ่บทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ กินนำกัน พอ